รถเข็นเลยลูก
เอาหนูจะนั่งหนูก็ไม่ต้องเอาใส่
อยากนั่ง เอาเบิร์ดละบาดอยากนั่งอ่ะป้าสมรจะจับเราให้บาดเนี่ยอยากนั่งละบาดเนี่ย
ไป
เอาดูแลเจ้าบาดเนี่ย
ก็อยู่น้ำย่ายเบิดมือแล้วมือนี้
อยากนั่ง
อยู่ตั้งนานแล้วอยู่ตั้งแต่บ่าย
อยากนั่ง อุ้มให้หน่อย อุ้มให้หน่อย
มามา
อ่ะยายสมรจับไปยังล้อ
มามา มามา
กล่องเนี้ยไปได้ อยากนั่ง บอกว่าให้ให้เอาย่าขึ้นปั๊บคิดได้เอาย่าออกเข้าไปนั่งดีกว่า
อยากนั่งเลย มา ให้ยายเข็นด้วยไหม
แต่มวนผมมวนโพดแล้วบาท
เอานั่งดีๆ
นั่งดีรองเท้าอีกข้างหนึ่ง
รองเท้าน้องอยู่ไหนเอาเอาทีมเฮ็ดหยัง เอาไว้ข้างในนั่นแหละ เข็นไหม ให้เข็นบ่
โอ้เขียน
ไป ไปขนาดเข็นปุ๋ยไปขนาดเอาไป
อ้าวมันเป็นไงบาท อ้าวเป็นไงสมอน
เอา ไป เข็นปุ๋ยกันเด้อแม่ดา แม่ดาปุ๋ยบ่ เอาปุ๋ยมาส่งแม่ดา
ตอนแรกตอนแรกเก็บหญ้าเข้า คิดไปคิดมาเฮ้ยเอาหญ้าออกตัวเองเข้าไปนั่งแทน
เอาปุ๋ยมาส่งแม่ดาแล้วนั่น
แล้วก็ฉลาดก็เลยมันคนหญ้าเข้าไปนะ เอ๊ะ หญ้าเข้าไปมันจะดีทำไมเอาคนหญ้าออกเอาตัวเองเข้าไป
หนูจะนั่งหรือว่าสั่น
มันจะนั่งมันฉลาดหัวไวเนี่ยแบบ
เขาสลาด
เยอะ
ถอนหญ้ารอดาด้า
เยอะ
ตอนนี้ป้าก็อยู่กับเอ็มน้อยนะคะ
นอนเลยค่ะเนี่ย
ไปถึงไหน
สลัด
จ้า
สลัดเกินเด็กสองขวบแล้วนี่
ย่ามา วันนี้ใครเลี้ยงขนมหนูมั่ง
จ้า ไม่ได้ดูนี่
โอ้โห
โอ้โห
เป็นแดนเซอร์ให้โอ้โหมีกำลังใจมากเลย
โอ้โห โอ้โห
แม่ดาดูนี่
แสดงว่า แสดงว่าวันนี้ไม่นอนเลยนะ
โอ้นี่ไม่นอนหนูนี่น่ะ
ไม่นอนเลย
โอ้
โอ้ต้นอ้อยเดินไม่นานอ่ะใช่ไหม
เออ อ้อยอ้อยแล้ว
เออคือแก้วที่เหยียบนะที่คอยเห็นนะคอยเจ้ายันเหยียบนะนะ
อ้อย อ้อยอ้อย
ไปไปนั่งลงนั่งลง
อ้าวตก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 
นั่งนั่งนั่งลงยายจะเข็นไปหาเสือ ไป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 เอาเอาปุ๋ยมาส่ง
มาไปหาลุงเสือไป
เอาปุ๋ยมาให้แม่ดา เอาให้ลุงเสือด้วยอ้าวลุงเสือรับปุ๋ย
นี่
โอ้ย
นี่เหมาะมากปุ๋ยสว
ปุ๋ยลงมาก่อนปุ๋ยลงมา
เออ
เรียกว่าปุ๋ย
ปุ๋ยสว
ปุ๋ยตาอะไรคะเนี่ย ฮะ
ฮะ
ตาแอดมิน
ตาแอดมิน
โอ้โห
เออตายี
ปุ๋ยตาแอดมิน
อาบน้ำยัง
อาบน้ำยังป้า
อาบน้ำยัง
อาบน้ำไหม
ฮะ แต่ผีอะไรเรา
ไม่ไม่ลุงเสือบอกว่าให้ไปอาบน้ำทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมเป็นไร
อ้า เอา
โอ้ย
มันร้อนแล้ว
ไม่หนาว
โย่หนาวตาย
ไม่หนาวไม่หนาว โอ้ย
โอ้
มันไม่หนาวมันไม่ร้อนแต่อาบ
ย
คิดได้ยังไงเนี่ยคิดได้ยังไงเนี่ย
ได้ ใครพาพูด ใครบอกน้อง
ทำไมไม่อาบน้ำนะ ทำไมไม่อาบน้ำฮะ
มันหนาว
โอ้ ไม่อาบน้ำเพราะหนาวตาย
คิดได้ยังไงมินน้อยเนี่ยนะไม่อาบน้ำเดี๋ยวหนาว
จำใครมาเนาะ
ฮะอาบน้ำสิอาบน้ำเลย
ตอนนี้มันร้อนแล้วไปอาบได้
ฮะไปอาบน้ำเลยไป ฮะ อาบน้ำหนูตาย
อาบน้ำหนูหนูจะตาย
อ่านะสำหรับคลิปนี้ก็
จางวาเทบาล
ขำขำไปกับแอดมินน้อย
มันก็ไม่เปลืองค่าน้ำนะแล้วงานเนี้ย อาบน้ำแล้วหนาวตายหนูตายเนี่ย
เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ทำไมทำไมถึงตายอ่ะ
ก็
ทำไมอ่ะ
มันเย็นบอกบอกป้าที่มันเย็น
มันเย็น หนาวเหรอ
หนาว
หนาว
ไม่มีน้ำอุ่นบ่ลูก
อันนี้เป็นเพื่อนผี
แม่สมอนดูแลไหวไหมเนี่ย
ฝรั่งไหมที่เคยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเม็ดมันลอยมา
ก็ตั้งนานแล้วนี่แม่เอาทิ้งไว้ให้ นานแล้วหลายชั่วโมงแล้ว
แม่มันควรจะตกรถที่ไหนไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ย
ไม่เอาไปอยู่นู่นนานแล้วตั้งแต่
เออ
นี่ของง่าย
เอ อ
ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว
เนี่ยปุ๋ยสวทุกคนปุ๋ยปุ๋ยตาสว เอาไว้พอ รำคาญก็ไม่รำคาญนะ พอได้บน
พอแล้วลูกพอแล้วลูกพอแล้ว
ทำไมต้นทานตะวันฝั่งนี้มันถึงได้ ใหญ่กว่าปกติ
เออดูดิ
มันดิน
สูงเท่าแอดมินแล้วเนี่ย
อยู่ที่ดินเหรอ
มันอยู่ในดินทางนู้นมันแกนหินอันนี้มันไม่มีก้อนหินเท่าไหร่ ตรงนี้มันไม่ได้มีหินมันก็โต
มันใหญ่มากนะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
ละเมอน้ำเท่าได้มันหนาวตายมาสั่น
พอแล้ว พอแล้วลูก
ไม่อาบน้ำอ่ะมันหนาวตาย
หนาวตาย
ต่างว่าเดี๋ยวนี้น้ำลุงพ่อเท่าเด้อ
หนาวไม่หนาว
นี่ลุงพ่อเท่าเด้อหนาวตายเด้อ
อยู่กับลุงได้
ไปไปอยู่กับลุงเด้อ บอกลุงพลอาบน้ำไหม
ยาฝาก
น้องเดี๋ยวหัว เออจะเหมือนแอดมินไหม
ฝากไปอัพด้วย เดี๋ยว
แอดมินน้อยไม่กล้าอาบน้ำน้ำเย็นฮะ
เวลาอาบน้ำเร็วแล้ว
นี่ไม่อาบน้ำเลย
อืม
หนาวตาย
เออ
อาบน้ำได้แล้วถามลุงสิลุงอาบน้ำไหม
เดี๋ยวแม่ดาขอไปกินน้ำก่อน
ล้างคนให้หน่อย
เออไปคิดว่ารถเสือ
โอ้
นั่นน่ะเหมือนรถเสือเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดาไปกินน้ำก่อน
อะไรนะ
เหมือนรถเสือ
ก็คือ
นี่
คุณ
ฮะ
พาไปถาม
บอกตรงแอดมินเลย เดี๋ยวลงไลน์แป๊บนึง ไลน์แอดมินมาถามทำไมไม่อาบน้ำหนาวตายเหรอ
อาบแล้วแต่ว่ามันไม่มีเด็กเฉยๆ เราเดินเปล่าในตะกร้า
แล้วแล้วใครจะดูนี่ใครจะดูนี่
ไม่อาบน้ำมันหนาวตาย
มาไปไปกับยาย มาลูกมา เขาไปกันหมดแล้ว ขึ้นรถไหมขึ้นรถกับลุงเสือให้ลุงเสือเข็น
ลูกนายอำเภอ ปุ๋ยมาแล้วจ้าปุ๋ยมาแล้ว
ปุ๋ยตาตา Admin
ปุ๋ยขายกี่บาทเนี่ยปุ๋ยเนี่ย ขายปุ๋ยขายปุ๋ยปุ๋ยสอบกี่บาทเนาะปุ๋ยเนี่ย หืม
ป้าป้าแตนถามว่าปุ๋ยยี่ห้อนี้ตาอะไรบอกว่าตา Admin
ไปเล่นตรงนู้น
อาบน้ำปะ
ไม่อาบน้ำ
ทำไมอ่ะ
เป็นไร เป็นไรถึงไม่อาบ
หืม
มันเป็นไรมันเย็นหรอ มันเป็นไรลูก
เสือจะไปขนปุ๋ยนะเนี่ย
มาลุงเสือจะไปขนปุ๋ยลูก ลงมารอข้างล่างอยู่มารอลุงเสือตรงนี้
เออรอตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเสือไปขนปุ๋ยแป๊บหนึ่ง
มาเร็วรอแป๊บนึงมา
ไปลงไปก่อนแป๊บหนึ่งมา เดี๋ยวปุ๋ยต้องมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมีมีที่นั่งไป
เดี๋ยวมันไม่มีที่นั่งเดี๋ยวหนูต้องต้อง
เดี๋ยวเสือมารับเดี๋ยวเสือมารับโอเค
ต้องให้ลุงเสือไปเอาปุ๋ยมา
นี่มาดึงต้นไม้ก่อน
อืมเดี๋ยวเสือมารับ
ก่อน
ขุดหลุมก่อน
ไปแล้ว
ตักเทปก่อนไปล้างมือก่อน
สิบเจ็ดยายก็จะแต่งตัวค่ะ เอฟ ซี พ่อปืนด้วยเสือด้วยยายด้วย สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มีลำนะคะ ให้ดูดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ นี่นะคะ สวยจริงๆค่ะนี่ สวยงามมากเป็น รูปหัวใจนะคะ เอฟ ซี หัวใจ โอ้โหสวยสุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยค่ะ